และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดในสามโลก
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดในสามโลกสามแซ่บ
สามแซ่บ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่สาวแล้วก็คุณ
ค่ะ
ค่ะ
แม่คะน้องมีเรื่องดีๆที่จะมาบอกกับแฟนๆรายการของเรา
อือฮึ
อะไรอะไรอะไร
ค่ะ
อุ๊ย
นี่นะคะนี่คือปฏิทินมิ่งมงคลนะคะ ซึ่งทางบริษัทโพลิพลัสของเรานะคะ
อืม
ได้จัดทำขึ้นในปีใหม่นี้เพื่อที่จะแจกให้กับคุณผู้ชมด้วย โดยเป็นพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ
ไหนขอดูข้างในสิ
ต้องขอบอกว่าพระบรมสาธิสลักษณ์ทั้งหมดนี้นะคะ
อ่า
วาดโดยคุณเหมียวประวันรัตน์ต้องบอกอย่างนี้
โอ้ยพี่เหมียวเก่ง
โอ้ยเก่งมาก
ค่ะ
มากพี่เหมียวว่าสวยมาก
ต้องมาบอกว่าสวยมากงามมากๆเลยทีเดียว
อืม
นอกจากนี้นะคะในปฏิทินมิ่งมงคลจะมีการแนะนำวันมงคลต่างๆโดยอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลานี่วันมงคลอย่างเช่น
วันมงคลจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้
อ่ะถูกถูกวันมงคล
ก็คือ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านออกรถ
ขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านออกรถอ่า
ถ้าเป็นวันเดิน
อืม
เดินทาง
ทางจะมีสัญลักษณ์แบบอย่างนี้
เครื่องบินอ่ะ
อ่า
อืม
เจรจาประชุมจัดงานมงคลก็จะเป็นรูปนี้ซึ่งเหมาะมากค่ะคุณค่ะเป็นเจ้าของจะทำอะไรเออดูปฏิทินสักนิด
นี่
เอ
นึงอ่า
อจะแต่งงแต่งงานนี้ก็ดูได้นะว่าวันไหนเป็นวัน
อืม วันไหนดีอ่ะเอ
วันไหนดีอะวันไหนดีอะได้
อ่
อ
ทุกวันสำหรับหนูนะคะ
า ฮะ
สามร้อยหกสิบห้าวันว่าง
ได้หมด
ได้หมดนะ
ค่ะ
จริงๆ ว่างตลอดเดี๋ยวเคลียร์
เออ
ค่ะเออ
ได้ <laughs> แต่ว่าการที่จะได้เป็นเจ้าของเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีเงื่อนไขกันนิดนึงนะคะ
อ่ะทำยังไงดี
เพราะว่าเรามีให้เพียงเก้าเล่มเท่านั้น
เอา
อ่
ค่ะ
สิ
า
เพราะฉะนั้นนะคะง่ายๆค่ะ
อ่ะ
แค่แฟนๆ รายการสามแซ่บนะคะ เขียนแสดงความคิดเห็นเข้ามาในเว็บไซต์ของ
อืม
อ่ะ
โพลีพลัสนะคะว่าแขกคนไหน
อ่ะ
แซ่บที่สุดเท่าที่เคยมีมาในรายการของเรา
เอาสิเอาสิ
อืมฮึอืมฮึ
และเพราะอะไรถึงแซ่บนะคะ
อ่า อ่า
ก็ถ้าความคิดเห็นโดนใจเรานะคะ ก็รับไปเลยปฏิทินมิ่งมงคลของเรา
นะ
อ่าคนละหนึ่งเลย
หมดเขตส่งความเห็นภายในสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะส่งมาอย่าลืมนะคะบอกชื่อที่อยู่ของคุณเบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อกลับด้วยเพราะว่าตอนได้รางวัลก็จะได้ส่งกลับไปนั่นเองค่ะ
อืม แน่นอนค่ะอ้าว
อ่า
สำหรับวันนี้นะคะเพิ่งผ่านวันเด็กกันไปนะคะไม่กี่วันเลยเราจะมารำลึกถึงความเป็นเด็กกันดีกว่า
เราก็ขอเก็บ
เออ
เออ
ควันหลงวันเด็กมาฝากคุณผู้ชมกันละกันนะคะ เรามีซุปตาเด็กสุดแซ่บนะคะ
เออ
หลายคนเลยนะคะช่วงปีที่ผ่านมานะคะไปพบกับเขากันเลยค่ะ
เอามาสิ โอ้
น้องเมลิก แม็ก ยอช และน้องอันดาค่ะ
เชิญค่ ตบมือแล้ว มาเลยมาเลยมาเลยมากันอีกแล้วอ่ะ เชิญนั่งค่ะคุณ นั่งค่ะนั่งค่ะนั่งกันเลยค่ะ
ขอบอกเลยว่าซุปตาเด็กทั้ง สี่ คนของเรานะคะฮอตมากอย่างวันเฉลิมนะคะที่แจ้งเกิดจากทองเนื้อเก้านะคะแล้วก็น้องอันดาก็แจ้งเกิดจากพรพรหมอลเวงกระแสยังยังเป็นยังไงยังตอบรับดีอยู่ไหม
อ่า เออ
เวลาไปไหนมาไหนก็มีคนขอถ่ายรูปอยู่
อืม
เนาะแล้วเขายังเรียกเราเหมือนในละครไหม
เรียกเหมือนในละคร
เออเหรอพี่ยอดเมลิกนี่พูดรู้เรื่องยัง
อืม
ก็ฟังภาษาเรารู้เรื่องครับ
ฟังฟังภาษาเรารู้เรื่อง
ฟังภาษาเรารู้เรื่อง
แต่เราฟังภาษาเขารู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่องครับ
เหรอเหรอ
จ้องอ่ะ
เออ
จ้องอ่ะไอ้เหี้ย
นี่สวยบ้าล่ะ
สวยไหม
ใช่ เออเห็นว่าเขาจะมีพูดแบบพูดเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เขิน
อืม
อย่าทำ
เขิน
เอ
กระโปรงเมลิก
อมองเห็นเลย
เมลิกอึ๊บ
คนยังนี่อยู่ไหมวันเฉลิมอยู่ไหมวันเฉลิม
ยังยังวันเฉลิมอยู่เลยครับ
ไม่ใช่เหรอพี่ครับ
เหรอแล้วนี่คนนี้ก็มีคนมาถ่ายรูปไหมถ่ายรูป
โลกสวยปะ
มีครับ
แล้วเขาทำไงอ่ะ
เขาก็ยอมให้ถ่าย
ยอม
มีเขาก็ยิ้มเป็นแล้ว
อ๋อเหรอ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเมลิกยิ้มยิ้มยิ้มเร็ว
ไหนเมลิกยิ้มหน่อย ยิ้มเอ้ย
เจ้า
เอออยากรู้หน่อยอันดาเข้าวงการมาได้ยังไงคะ
เพื่อนของคุณพ่อค่ะเป็นคน
ค่ะ
casting โฆษณาก็เลยเรียกหนูไปโฆษณาหนูก็เลยได้เล่นพรพรหมค่ะ
พี่ยอดล่ะพี่ยอด
มีคนรู้จักกับการถ่ายแบบ
อืม อืมอืมอืม
ถ่ายแบบลงปกหนังสือ
อ่า
ก็ไปรู้จักกับพี่ที่เขาหาเป็นเอ็กก้า
อ่า
เขาก็เลยเอารูปผมไปเป็นเอ็กก้า แล้ววันนั้นเนี่ยก็มีพี่ตอนนี้ก็เป็นพี่ที่ดูแลงานอยู่
อ๋อ อืมอืมอืม
เขาก็เลยมาถ่ายภาพส่งไปที่ cast
อ่า
ครับ แล้วก็ cast มาเรื่อยๆ
แล้วพี่แม็กซ์ล่ะครับ
ก็พี่ไมค์เป็นดาราครับ
อ๋อ
พี่เขาค่ะ
อ๋อ พี่สาว
พี่เขาแล้วทำไมหนูรู้จักอ่ะ
ก็คือหนูเคยไปถ่ายพรพรหมกับเขาไงคะ
อ๋อ
อ๋อพี่เป็นเพื่อนที่เล่นละครด้วยกันกับหนู
ใช่ค่ะที่เล่นเป็นปงปงแก้วค่ะ
อ๋อ
อืม
ผมก็เคยนะครับ แสดงกับไมค์น้องไมค์คนฝึก
อ๋อตายแล้วโลกของวงการ
อืม
ไมค์แม็ก
เด็กนี่เขามัน
เออ
แคบเหลือเกินเจอกันไปหมดเลยอ่ะ
เออพูดถึงเรื่องพรพรหมอลเวงนะภาพที่คนดูติดตามมากก็คือตอนที่น้องอันดาจะแบบร้องไห้ตลอดอะ
เออ
ร้องไห้เก่งมากเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูไหมดูนางร้องไห้หน่อย
เออเออเอาสิ
อันดา
นี่ฉันอยู่ที่ไหน
คุณไม่ใช่น้องเมย์นี่
ทรมานไปทั้งหัวใจ
ฉันขอโทษ
ทุกครั้งที่เราได้ชิดใกล้ แต่พูดความจริงไม่ได้ ได้แต่เก็บอยู่ข้างใน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร
ตอนนั้นคิดยังไง
ไม่รู้ว่าคิดอะไรหนูคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่รักเราก็
อืม
ไปปล่อยหนูทิ้งไว้ที่อื่นหนูก็เลยร้องออกมา
เหรอ
อ๋อ แล้วนี่หนูเห็นตัวเองร้องไห้หนูก็จะร้องอีกเนี้ยเหรอ
คิดถึงกองพรพรหม
อ๋อ
เล่นกันเก่งๆขนาดนี้นะครับแล้วเราเคยดูการแสดงของตัวเองกันอยู่บ้างไหม
ปกติผลงานผลงานอื่นๆนะครับผมจะอายแต่ของเนยก็ผมไม่อายเลยก็เลยนั่งดู
เวลาละครออก ก็ดูไหม อ๋อ
อ๋อ อันดาเคยดูพี่กัน
ดูค่ะเล่นดีมาก
วันเฉลิม เล่นดีมาก
ทั้งสามวันเฉลิมเลย
เหรอเหรอเหรอ
เดี๋ยวพี่ให้ห้าร้อย
นี่
ง่าย
เดี๋ยวผมให้พันหนึ่ง
แน่ เออด้วยด้วยอันนี้พันห้า
อ่ะแล้วด้วยเหรอต้อง
นี่ทำงานกันตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยคิดว่าตัวเองทำงานหนักกันบ้างไหมน้องอันดาหนูว่าหนูทำงานหนักไหม
เออ
หนักค่ะตอนถ่ายพรพรหมก็มีอีเวนต์เข้ามาเยอะค่ะแล้วก็ถ่ายพรพรหมอยู่ด้วยค่ะ
แม็คทำงานหนักไหม
ก็หนักครับถ่ายละครตีหนึ่ง
พรุ่งนี้ออกกองกี่โมง
ถ่ายละครถึงตีหนึ่งแล้วระหว่างวันทำไงอ่ะไม่ง่วงนอนหรอ
ไม่รู้ครับไม่รู้จำไม่ได้
เบอร์ไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เบอร์ไปเลยไม่รู้
เบอร์ไปเลยอ๋อพรุ่งนี้ตื่นกี่โมง
หกโมง
หกโมง
เหรอ
เพื่อไปถ่ายละครครับ
ถ่ายละคร
ผมก็ทำงานหนังจนตีสี่
เหรอ
พอตีสี่แล้วไปถ่ายทองในก็ถึงหกโมงก็เลยนอนแค่ชั่วโมงเดียว
โอ้โห นี่คือช่วงแบบ
ช่วงพีคช่วงพีค
หนักหนักพีคเลย
อืมอืม
หนักมากเลย
ส่วนคนนี้ก็เมลิกทำงานหนักไหม อันนี้ก็หนักอยู่เออ
เออเออ
ก็น้องบอกว่า
ก็ไง
ก็นิดหนึ่ง
งั้นงั้น
ก็นิดหนึ่งทำงานหนักขนาดนี้แต่ละคนเรื่องเรียนเป็นไงกันบ้าง
อืม
อันดาเรียนเป็นไงคะ
ตอนนี้อยู่ปสองค่ะตอน
ปสอง
ก่อนหน้านี้ก็ดีค่ะ
ก็ดีนะ
อืม
ไม่ดีอยู่เพราะต
เห็นบอกว่าหนูเรียนอยู่โรงเรียนที่มีการสอนภาษาถึงสามภาษาเลยใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
เหรอ
มีภาษาอะไรบ้างลูก
มี ภาษาจีนภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ไหนลอง
เห
โอ้
เซิร์ฟเซิร์ฟ
รอ
เซิร์ฟเซิร์ฟลองเซิร์ฟเซิร์ฟพูดให้ฟังหน่อย
แล้วได้ไหมได้หมดไหม
เซิร์ฟเซิร์ฟเชียร์
นี่ฮาว
นี่ฮาว
เชียร์
นี่ฮาวแปลว่าสวัสดีค่ะ
เชียร์
สวัสดี
อ่ะภาษาอังกฤษภาษา
เนี่ยผมก็พูด
Good
อังกฤษ
ได้
นี่
morning แปลว่าสวัสดีตอนเช้าแล้ว
Good morning
อ่า
ก็สวัสดีค่ะภาษาไทย
เออ อ๋อคือ
อืม
เออ
โรงเรียนเรียนสามภาษา
ใช่ค่ะ
แม็กเรียนเป็นไงอยู่ชั้นอะไรแล้วอ่ะตัวเอง
อนุบาลสาม
อนุบาลสาม
อ๋อเพิ่งอนุบาลสามเองเหรอ
พี่ยอดพี่ยอดเรียนอยู่ชั้นอะไรคะ
ปห้าครับ
ปห้าแล้วผลการเรียนเป็นไงบ้าง
สามจุดเจ็ดแปด
นี่โอ้โหพี่ยอดไม่ธรรมดา
โอ้เยอะเนอะ วิชาอะไรที่ชอบมากๆอ่ะ
วิชาธรรมะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
ผมก็เลย
เอออันนี้เขาว่าไงอันนี้เขาว่าไง
อายะ
เมื่อกี้น้องพูดว่าอะไร
อูจิก้า
นั่นไง
อูจิก้า
เออแปลว่าอะไร
อูจิก้า
เออนั่นแหละ
น่าจะมีอุนจิอ่ะฉันว่าฉันได้กิน
เอาอีกแล้วเหรอ
นี่ไง
ไอ้ดมตูดเลยอ่ะ
โอ้แม่ได้กินเลยอ่ะได้กินเลย
ได้กินไหม แล้วจะไปดมก้นน้องเขาทำไมเล่า
เออน้าอ้วนครับเอาน้องไปเปลี่ยนผ้าอ้อมเหมือนไหมเนี่ยน้องตอบเฉยๆ เออ
บทอะไรวะฮะ
เบื่อนะ
อยากจะคุยใช่ไหมล่ะ เออ
เออ
พี่ยอดทำไมพี่ยอดชอบวิชาธรรมะ
ก็มีครั้งหนึ่งที่ผมชอบคาถา
เออเออ
คาถาแล้วก็บ้าคาถากันหมดเลย ก็ไปนั่งเฮ้ยเราจะทำน้ำมนต์กันยังไงดี
เออ โอ้เหรอ
ก็ทำมั่วๆเลยเอาแป้งมาใส่
จอมขมังเวทแล้วอย่างนั้นน่ะ
แล้วก็มาคน
ไม่ใช่เรียกธรรมะหรือเรียกไสยศาสตร์แล้ว
เออแล้วไง
ก็เลยชอบชอบเรียนธรรมะ
อ๋อเลยเป็น
พระอาจารย์ก็ใจดีด้วย
อ๋อ
เหรอ
นำไปสู่การเรียนธรรมะ
อ๋อโอเค
เริ่มจากการทำคาถา นี่แต่คนนั้นนี่ของจริงเขาชอบไปปฏิบัติธรรมนะอันดาเออ
อืม
แล้วแม็กเอากำไลเขาไปใส่ทำไม
เอายังไงเอาใจกัน
นี่เธอมาแกล้งลูกฉันได้ยังไง
อย่าตีเขาเลยนะครับเขาต้องเลี้ยงยายนั่นน่ะ
โฟกัสได้ข่าวว่าแสบมากถึงขั้นมีเรื่องชกต่อยกับผู้ชาย
ฮะ
อเล็กเนี่ยชอบถ่ายรูปแล้วทำไมคุณไม่ถ่ายเต้ยบ้างอะ
ครับ ครับ
นี่
หยาดบอกว่าชอบของโบราณเธอไม่กลัวฮือฮือหรอ
อย่าไปนอนกับแม่
นั่นไง เขาชอบไปปฏิบัติธรรมนะอันดาเพราะอะไรคะ
ตอนนั้นหนูติดเล่นเกมไงคะพอหนูไปปฏิบัติธรรมกลับมาเล่นเกมน้อยน้อยมากตอนแรกอะหนูหนูก็คิดว่าจะไปไหวไหมเพราะว่าเขาไม่ให้คุณพ่อคุณแม่ไปอยู่ด้วย
อ๋อ
เออเออ
อ๋อ
ให้ฝึกทุกอย่างทำเองพับผ้าเองอาบน้ำเองอะไรเอง
เออ
เออเออเออ
ค่ะแต่อาบกับเพื่อนคือตอนนั้นพี่ไม้พี่ไม้ของน้องแม็กเขาก็ไปด้วยแต่อยู่แยกห้องกันก็ไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ
เออ
นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิ
เหรอ
อ๋อมันมีคอร์ส
โอ้
แล้วก็
สำหรับ
มี
ออกกำลัง
เด็ก
มีคอร์สสำหรับเด็กตอน
กาย
หนูไปอยู่กี่วันคะ
สี่วันค่ะ
สี่วัน
สี่วันได้อะไรกลับมาบ้างหายซนไหม
เออ
หายค่ะหายซนแล้วก็หายเล่นเกมด้วยค่ะแล้วก็
เออหายเล่นเกมด้วย
อืม
มันช่วยให้เรามีสมาธิในการท่องบทด้วย
เออ
โอ้
ถึงแม้ว่าจะไปเข้าค่ายปฏิบัติธรรมมาแล้วนะแต่ว่าเป็นเด็กที่ห่วงสวยมากนะคะตื่นเช้าต้องทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรก
เออ
ล้างหน้าเช็ดขี้ตาปัดหน้ามาแล้วก็ทัดหูค่ะ
ฮ่าฮ่า
อะไรนะอะไรนะ
ผมทัดหูอย่างนี้
อะไรนะ
อะไรนะ
ล้างหน้าแคะขี้ตา
แค่ขี้ตาแล้วอะไรนะ
ปัดหน้าม้า
ปัดปัดปัดอย่างนี้
ปัดหน้าม้าอ๋อแล้วก็ทัดหู
แล้วก็ทัดหู
ปัดทัดหู
เพื่อที่จะล้างหน้า
ค่ะ
ไม่ใช่แค่นั้น
เออ
ยังไง
อ c เซสซอรี่นางก็เยอะมาก
อืม
จริงเหรอ
ด้วย
นี่ฉันเคยไปถ่ายรายการกับเขาเขามีกระเป๋าของเขานะจ๊ะ
อืม
นี่เหรอใบนี้เหรอ
นี่ไง
อันนี้นี่ข้างในนี้มีอะไรหรือเปล่า
ไหนไหนไหน อันนี้คือเอาไว้ทำอะไรตอนไปไหน
ข้างใน ข้างในมี
โอ้โห
อ๋อหมวก
หมวก
นี่ค่ะอันนี้จะเป็นหมวกเอาไว้ใส่กับกางเกงยีน
กางเกงยีนอ่า
เอาแม็กลื้อละลื้อละ
นี่ไงแม็กมาช่วยแล้วนี่ไงคิตตี้
ร่วมสนร่วมสนจะใส่เหรอ
แล้วก็อันนี้เป็นอาราลี่
นี่ไง
เออเออเออน่ารัก
เออเออนี่หมวกนักบิน
นี่
ขอลองใส่หน่อย
เฮ้ยตึง
อันดาอันดาโอ้โห
เออ
เอ้
เออเป็นนักบิน
ยแล้วก็หมวกลายทหารเอาอันนี้เป็นเครื่องแต่งกายหนู
หมวกทหาร เออ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
นี่
นี่
อ๋ออ c เซสซอรี่
มีอะไรบ้าง
ก็มีมีแว่นแล้วก็มีลิปมันนะคะรสนม
มีลิปมัน
นี่นาฬิกา
นี่
ไม่ใช่ลิปเรานะคะแล้วแม็กเอากำไลเขาไปใส่ทำไมแม็ก
ไอ้ เอายังไงเอาใจกัน
ทำกำไรเขาขาดด้วย
งาน งานเข้า
งานเข้าแล้วงานงอกเลยเนี่ย
เข้าเดี๋ยวเก็บเม็ดให้เดี๋ยวเก็บเม็ดให้
เก็บ ไม่ไม่
ทั้งหมดมีอยู่เจ็ดสิบสามเม็ด
เออ
วาย
หาให้ครบ
โน่นอันโน้นด้วย
โหหล่นไปเยอะเลย
หล่นไปเยอะเลยดิเดี๋ยวไปร้อยใหม่
ข้างหลังด้วย เห็นบอกว่าซุปตาเด็กของเราเนี่ยนะมีความสามารถมากๆหลากหลายเลยทีเดียวอย่างเช่นน้องอันดาเนี่ยนะชอบเต้นใช่ไหม
ใช่
เออเต้นอะไรอะลูก
เพลง Sexy Love ค่ะหนูไปเรียนเต้นมา
อ๋อเหรอ
เหรอ
งั้นโชว์สักหน่อยดีไหมลูกเรามีเพลงเอาไหม
เหรอ
เอามีเพลง
อ่าเพลงมา
เออ
นี่ขโมงใหญ่เลย เอาบะตาเล็กจะไปโอ้ยพี่ยอดทำทำไม
เออ โอ้เป็นหุ่นยนต์
เออเป็นโรบอทว่ะ
เอ
เย้ยิ้มยิ้มยิ้ม
อ เก่งอ่ะ
ไอ้อย่างนี้เนี่ย เก่งมากอ่ะกอดหน่อยสิชอบเธอ
โอ้ จบเลย
เธอเอาบ้างไหม
เธอ
เอาไหม
เอาไหมเธอเอาบ้างไหม
เอามั้งไหมเมลิ อ่ะ music มา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา
นางซ้อมมาแค่ตอนวู้
จ้าจ้าจ้าดาดา
อะ
เริ่มเหนื่อยแล้วเหนื่อย
อืมนอกจากจะ
โยคะ
วู้ได้แล้วเนี่ยนะคะ
อ่าอ่า
น้องเมลิกเนี่ยยังสามารถทายบัตรคำได้ด้วยฉันก็ไม่เคยเล่นนะคะทายบัตรคำคืออะไรอ่ะ
ผมจะให้ผมแสดงโยคะอย่างหนึ่งเลยท่าหนึ่ง
นี่ตัวอะไรนี่อะไร
เอาอันไหน
เราเลยครับไปนั่น
ไอ้อย่ามายุ่งกับของฉัน
อ๋อ
เออเอออันนี้ไว้เล่น
นั่นมันจะเป็นของของฉัน
เออ
ตัวอะไรครับเมลิก
ก็
เออฟัน
ฟออะไรฟออะไร
ฟออะไร
for a fun
เออ
ฉันเห็นอะไรนะ
นั่นของแม็ก
for fun
นี่
for fun
นี่
ไหนพี่พี่ยอดเคยเล่นกับเขาเหรอ
อันนี้ตัวอะไรครับเมลิก
เอาเลิกแล้วว่ะเลิกแล้ว
ไม่เอาแล้วเบื่อแล้ว
เลิก
โอเคครับ
เอาผ่านดีกว่า
พี่ยอดดีกว่าพี่ยอดเล่นกีฬาอะไรคะ
ปิงปองครับ
อ่าเล่นมานานยังปิงปอง
เหรอ
เล่นตอนปสองครับ
ปสอง
อ๋อนี่ก็หลายปีแล้วสี่สองสามสี่ห้าสามปี
หลายปีแล้วครับ
อ่า
โอเค
ได้ข่าวว่าวันนี้พี่ยอดจะมาท้าชิงกับพวกเราสามแซบเพราะฉะนั้น เราจะส่งนักกีฬาประจำรายการเราลงแข่ง ได้แก่ ชมพู่อารยา
ชมพู่อารยา
เย้ เอาเลยไหนลองดิ
การแข่งขันระหว่าง ยอดและชมพู่นะสามแซบเออ
พร้อมไหม
ใครเล่นเนี่ย
เนี่ย ไม่ไม่เป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าเลยแพ้ก็เสียหน้า
เออ
ชนะก็เสีย
ชนะก็แกล้งเด็กเอออ่ะพร้อมค่ะเริ่ม
เออ
ไม้มันรั่ว
รับได้แล้วอีกแล้วเรา เมื่อกี้รับไม่ได้ไหนสอบนี่ลองสอบ
อุ้ยเสิร์ฟโบราณมากเลยอ่ะ
อุ้ย ถูกนะคะ
เออ
เออเออเออ
เออ
โอ้ยเก่ง
เออเออเออ
เออ โอ้
ออก
ตาผมหลายครั้งแล้วตาแม็กตาน้องแม็กตาผมแม็กอยากเล่น
อ่า
ออก ให้อีกลูกนะให้อีกลูกหนึ่ง
อ่ะให้อีกลูกหนึ่ง
เออ
อะไร อ่ะเสิร์ฟแบบเมื่อก่อนแล้วกัน
เออโอ้ย
ออก
มันว่าฉันเสิร์ฟแบบเมื่อก่อน
พี่แม็ก เชิญอันดา นี่
เฮ้ย
โอ้ย
ออก
เอาต่อไปตาเมลิก เมลิก
ไม่ไง
เอาได้เหรอเออ
เอาเลย
ไม่ได้ก็
ตาเมลิกแล้ว
อ้าว
ไป
ออมแรงหน่อยนะออมแรงหน่อย
ตีเลย ตีเลย
อ๋อ ตีโดนไม้อ่ะ ไอ้ตีโดนโต๊ะอ่ะ
เมลิกเสิร์ฟดีกว่า
เอาเสิร์ฟไปเลย
ไม่เสิร์ฟ
เออนี่ไงท่าเสิร์ฟ
ตีแบตอ่ะ
ลองสิลอง
คุณแม่
เอ้ยยังไม่ทันมองเลย
เอ้ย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 
เออ
เดี๋ยว
สรุปว่าพี่ยอดสุดยอดมาก
เอาเล่นที่เธอถนัดดีกว่ามา
ไปเล่นละครกันดีกว่า
เออไป
พี่แม็กเนี่ย
แม่อันนี้นะ
ส่วนใหญ่จะรับบทดราม่ามาตลอด ซึมเศร้า
นี่ไงค่ะซึมแล้วซึม
เป็นเด็กที่กตัญญู
มีวินัย
น่าสงสาร วันนี้พี่แม็กจะได้รับเป็นบท เกเรบ้าง
เปิดกระโปรงผู้หญิง
โอ้ย นี่ไง
นี่ไง
โดยสายเลือดเลย
ส่วนพี่ชมพู่ก็เป็นแม่
อ้าว
อ้าว
อ่า
นี่นี่นี่เขาเขียนว่า
นี่คุณยาย
ไป
เอ้ย
ได้คุณยายไปไหม
ไป
ยายยาย
บ้านฉันยังสาวอยู่ไหมฉันใหญ่ยังไง
เฮ้ยฉันเริ่มรักเด็กพวกนี้แล้วคนนี้เป็นอะไรนะ
แม่
เป็นแม่คนนี้
ยาย
ไป
คนนี้
เป็นพี่เป็นพี่ อันนี้เป็นพี่เป็นพี่ชายเขาเอาเอาน้องไปด้วยน้องแม็กเป็นเด็กชายเกเรแถวบ้านอ่าชื่นชอบสาวไฮโซที่ชื่อน้องอันดาเดินสวนกันในซอยบ้าน
เดินสวน
ป้า คุณแม่ค่ะเด็กคนนั้นแกล้ง
เย้ คุณแม่
อะไรนะลูกใครทำลูกนะ
เด็กใจคนนั้นค่ะ
เออคนนั้นนะแกล้ง
นี่เธอมาแกล้งลูกฉันได้ยังไง
โอ๊ยอย่าตีเขาเลยนะครับเขาต้องเลี้ยงยายนั่นน่ะ
เออ
ร้านฉันไปทำอะไรร้าน เด็กๆมันเล่นกันทำไมเห็นฉันเป็นอะไรเลย ไอ้นี่อะไรอะไรแค่เปิดกระโปรงนิดเดียว แล้วผมโดนผูกมันไม่ได้ไร
เป็นไง
อะ
สะใจ
พอพอพอละครเลิกแล้วไม่เอาแล้ว
เหนื่อยอะ
จะบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ซุปตาเด็กมาเท่านั้นนะคะ
โอ้
อ่ะเหรอมี
แต่ว่า
ยังมีอะไร
อีกเหรอ
ยังมี
อีกอ่ะ
มีเหรอ
พระเอกนางเอกที่เป็นซุปตาเด็กมาด้วยพูดไปในทุกคนต้องรู้จัก
อ๋อ เออเออ
Alex เรนเดลนะคะแล้วก็หยาดทิพย์ราชปาลและโฟกัสจีรกุลค่ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ถือเป็นการรวมดาราเด็กรุ่นในอดีตจนถึงปัจจุบัน เออ ถามรุ่นพี่ดีกว่าเคยติดตามผลงานรุ่นน้องพวกนี้ไหม
ดูครับดูดูครบทุกคนเลยครับ
ดูค่ะ
เหรอแต่ละคนเล่นเป็นไงเล่นเป็นไง
เอาตัวเล็กไอ้ตัวเล็กก่อนเป็นไง
อุ้ยหนูชอบน้องเขามากเลยค่ะหนูเป็น เอฟ ซี มาก
เหรอเหรอ
ใช่ใช่
เอาสิเอาไปเลี้ยงสิตัวนั้น
เมื่อกี้แม่น้องบอกว่าให้หนูเอากลับบ้านได้
เอาไปเลยโฟกัส
แล้วจะรู้
เออ
เป็นยังไงแล้วน้องอันดาล่ะ เป็นไง
ดูตอนพรพรหมไหม
ดูน้องน่ารักมากอะน้องเล่นเป็นคนเล่นเป็นโตใช่ไหมคะ
ใช่สลับร่างกัน
เด็กๆเคยดูผลงานของพวกพี่ๆมั้งไหม
เคยดูพี่โฟกัส
เหรอ
เรื่องแฟนฉัน
แฟนฉัน
เธอเกิดแล้วเหรอตอนนั้น
แฟนเฉิน
ไปดูย้อนหลังเอา
อ๋อเหรอ
เคยเจอพี่อเล็กในงานกันดั้ม
ครับ
กันดั้ม
ไปออกงานด้วยกัน
อ๋อเหรออันดาดูใครบ้างดูใครบ้าง
ดูพี่หยาดทิพย์กับพี่อเล็กค่ะ
อ๋อเหรอ
เล่นดีทั้งสองคนเลย
อ๋อเหรอคะเหรอคะเหรอคะโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
พวกแก๊งรุ่นใหญ่เนี่ยค่ะเห็นน้องๆรุ่นเด็กๆเนี่ยทำงานกันหนักขนาดนี้แล้วนึกถึงตอนที่เราทำงานตอนที่เราเป็นเด็กๆไหมเป็นยังไงตอนนั้น
สมัยตอนเด็กๆจำได้แบบมีเด็กไม่กี่คนนะคะก็ผัดกันเล่นอยู่นั่นน่ะบางวันก็ไปถ่ายแบบที่ location เนี้ยตอนเช้าถ่ายเรื่องนึงตอนเย็นก็ไปอีกกองนึงแต่ที่เดียวกัน
เป็น location เดียวกัน
จำได้แบบว่าเออเราก็เคยเป็นอะไรอย่างนี้เหมือนกันครับแต่ว่าคือน้องพวกนี้คือเก่งมากนะครับอย่างอย่างรุ่นเนี้ยมันเด็กมากนะครับสามขวบ
ใช่
เออแล้วรู้เรื่องได้ยังไงใช่ไหม
แล้วครับแต่นี่
นี่
นี่นี่เจ็ดสามขวบนี่นี่เก่งมากนะครับ
เออเออมีอะไรอยากปรึกษาไหมพี่ยอดมีอะไรอยากปรึกษาไหมเคยเป็นดาราเด็กเหมือนเรามาก่อนนะแล้วตอนนี้ก็เป็นดาราอยู่ตอนนี้เลย
ครับก็อยากปรึกษาพี่อเล็กครับว่าเล่นเล่นยังไงให้ร้ายมาก
เน่
ก็ต้องต้องทำกันบ้านเยอะๆผมเชื่อว่าน้องพวกนี้โตขึ้นถ้าได้รับบทอย่างนี้ก็จะเล่นได้ดี
อ๋อเห็นไหมมันก็ต้องมีแบบบทร้ายๆบ้างอย่างนี้
ถามนิดนึงถ้าสมมุติว่าเราโตขึ้นไปเนี่ยนะแล้วเราก็ต้องเรียนหนังสืออย่างจริงจังเอาถามจอร์จดีกว่าอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์
พี่ยอดอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์อันดา
สร้างหุ่นยนต์
สร้างหุ่นยนต์เป็นอะไร
ค่ะ
อยากเป็นหมอ
เป็นหมอพี่แม็กอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์เครื่องยนต์
อ๋อเป็นเครื่องยนต์ทำแบบไงอ่ะจะสร้างอะไร
สร้างไอรอนแมน
ไอรอนแมน
เออเลิก
พี่แม็กมีอะไรอยากถามพวกพี่ๆไหมครับผม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ชอบตรงนี้แหละ
มุ่งมั่น
ถ้าอย่างนั้นสุดท้าย
เข้าใจทุกอย่าง
ให้แก๊งดาราซุปตาเด็กฝากผลงานกันหน่อยใครมีผลงานอะไรยังไงกันบ้าง
พี่ยอร์ชถ่ายเรื่องอะไรอยู่บ้างคะ
ถ่ายเรื่องคิวบิกครับ แล้วก็เสือสิงห์กระทิงแรดหงส์ครับ แล้วก็กำลังจะ on air ก็มี ไมเฮาบ้านขังวิญญาณ
อันดาล่ะคะ
ก็จะมีแก้ตาหวานใจกับอย่าลืมฉันค่ะ แล้วก็มีจุดนัดพบค่ะ
เล่นเป็นมดตะนอยเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่แม็กอะคะมีเรื่องอะไร
มีคุณชายรักเล่แล้วก็ดาวเคียงเรือนแล้วก็หนังภาพยนตร์ตุ๊กแกรักแป้งมาก
โอ้ แล้วใครรู้บ้างเมลิกมีเรื่องอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นโฆษณานะครับ
เมลิกเล่นโฆษณาใช่ไหมเมลิก อ๋อโอเค วันนี้ขอบคุณมากค่ะซุปตาเด็กแซบทุกคนนะคะที่มาร่วมแซบกับเรานะคะแต่ว่าอดีตซุปตาเด็กทั้งสามคนและปัจจุบันก็เป็นซุปตาด้วยยังอยู่กับเราช่วงหน้าต้องมาคุยกันตอนนี้ขอบคุณเด็กๆทั้งสี่คนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับแขกรับเชิญทั้งสามท่านสุดแซ่บค่ะ